การวางแผนธุรกิจร้านอาหาร การวางแผนธุรกิจร้านอาหาร การวางแผนธุรกิจร้านอาหารไม่ใช่แค่การคิดว่าจะขายอาหารอะไรเท่านั้น แต่ต้องคิดให้ครบในทุกมุม เช่น จะขายอาหารประเภทไหน กลุ่มลูกค้าเป้าหมายคือใครจะตั้งราคาเท่าไรให้เหมาะสม และจะบริหารจัดการอย่างไรให้มีกำไร วิสัยทัศน์และเป้าหมายของร้านตัวอย่างเช่น อยากเป็นร้านอาหารเพื่อสุขภาพอันดับหนึ่งในย่านนี้ หรืออยากเป็นร้านอาหารที่ลูกค้ารู้จักในเรื่องบริการที่อบอุ่น การมีเป้าหมายที่ชัดเจนจะช่วยให้เรารู้ว่าเรากำลังมุ่งไปที่ไหน และวัดความสำเร็จได้อย่างไร กลุ่มลูกค้าเป้าหมายเราต้องรู้ว่าเราจะขายให้ใคร เช่น วัยเรียนที่ชอบอาหารราคาประหยัดคนทำงาน ที่ต้องการอาหารรวดเร็วหรือครอบครัว ที่เน้นความสะดวกสบายและบรรยากาศดี เพราะกลุ่มลูกค้าแต่ละประเภทจะส่งผลต่อเมนู ราคาและการตกแต่งร้านโดยตรงการมีเป้าหมายที่ชัดเจนจะช่วยให้เรารู้ว่าเรากำลังมุ่งไปที่ไหน และวัดความสำเร็จได้อย่างไร กลยุทธ์การตลาดเป็นส่วนที่ช่วยให้ร้านของเราเป็นที่รู้จัก เช่น โปรโมทผ่าน Facebook TikTok หรือ Instagram การจัดโปรโมชั่น เช่น ซื้อ หนึ่ง แถม หนึ่ง หรือส่วนลดช่วงเปิดร้าน หรือแม้แต่ การแจกใบปลิวในย่านชุมชนก็ยังใช้ได้ผลอยู่ กลยุทธ์ที่ดีจะช่วยดึงลูกค้าใหม่ และรักษาลูกค้าเก่าให้อยู่กับเราได้นานขึ้น กลยุทธ์การตลาดเป็นส่วนที่ช่วยให้ร้านของเราเป็นที่รู้จัก เช่น โปรโมทผ่าน Facebook TikTok หรือ Instagram การจัดโปรโมชั่น เช่น ซื้อ หนึ่ง แถม หนึ่ง หรือส่วนลดช่วงเปิดร้าน หรือแม้แต่ การแจกใบปลิวในย่านชุมชนก็ยังใช้ได้ผลอยู่ กลยุทธ์ที่ดีจะช่วยดึงลูกค้าใหม่ และรักษาลูกค้าเก่าให้อยู่กับเราได้นานขึ้น ความสำคัญของการวางแผนธุรกิจช่วยให้เห็นภาพรวมของธุรกิจอย่างชัดเจน ลดความผิดพลาดและความเสี่ยงในการลงทุนเป็นแนวทางในการตัดสินใจ เช่น การลงทุนการเลือกทำเลหรือการกำหนดราคาใช้เป็นเอกสารสำหรับขอสินเชื่อหรือหานักลงทุนช่วยให้ทีมงานทำงานไปในทิศทางเดียวกันประเมินผลการดำเนินงานได้ง่ายขึ้น สามจุดสอง การวิเคราะห์ตลาด Market Analysis ศึกษาความต้องการของลูกค้าวิเคราะห์คู่แข่งในพื้นที่วิเคราะห์แนวโน้มของตลาดอาหาร เช่น อาหารสุขภาพ อาหารฟิวชั่น หรือร้านคาเฟ่ สามจุดสาม แผนการตลาด Marketing Plan กำหนดวิธีดึงดูดลูกค้าและสร้างยอดขาย เช่น กลุ่มเป้าหมาย นักเรียนนักศึกษาพนักงานออฟฟิศหรือครอบครัวกลยุทธ์ สี่ พี Product Price Place Promotion Product สินค้า เมนูอาหารหลักเมนูแนะนำหรือเมนูสุขภาพ Price ราคา ตั้งราคาเหมาะสมกับคุณภาพและกลุ่มลูกค้า Place ทำเล สะดวกในการเดินทาง มีที่จอดรถโปรโมชั่น โปรโมชั่น ส่วนลดวันเกิดสะสมแต้มหรือรีวิวออนไลน์ สามจุดสี่ แผนการดำเนินงาน Operation Plan กำหนดเวลาทำการของร้านจำนวนพนักงานและหน้าที่แต่ละตำแหน่ง ขั้นตอนการให้บริการลูกค้าระบบจัดซื้อวัตถุดิบและควบคุมคุณภาพอาหารการจัดการด้านสุขอนามัยและความปลอดภัยในครัว สามจุดห้า แผนการออกแบบร้าน Design Plan การจัดพื้นที่ภายในร้าน เช่นโซนที่นั่งโซนครัวโซนบริการสไตล์การตกแต่งเช่น มินิมอลธรรมชาติ หรือวินเทจสีแสง และบรรยากาศที่สื่อถึงเอกลักษณ์ของร้าน สามจุดหก แผนการบริหารบุคลากร Human Resource Plan การคัดเลือกและอบรมพนักงานให้มีทักษะบริการที่ดีการแบ่งหน้าที่อย่างชัดเจน เช่น พ่อครัวแคชเชียร์พนักงานเสิร์ฟการสร้างแรงจูงใจ เช่นโบนัสหรือวันหยุดพิเศษ สามจุดเจ็ด แผนการเงิน Financial Plan ประมาณการเงินลงทุนเริ่มต้น เช่น ค่าตกแต่งร้านค่าอุปกรณ์และค่าวัตถุดิบค่าใช้จ่ายประจำ เช่น ค่าเช่าค่าจ้างค่าน้ำไฟคาดการรายได้ต่อเดือน ปีการคำนวณจุดคุ้มทุน Break Even Point แหล่งเงินทุนเช่น เงินออมส่วนตัวหรือเงินกู้จากธนาคาร สามจุดแปด การประเมินความเสี่ยง Risk Management ความเสี่ยงด้านเศรษฐกิจ เช่น ราคาวัตถุดิบสูงขึ้นความเสี่ยงด้านคู่แข่งความเสี่ยงจากพนักงานลาออกหรือบริการไม่ดีวิธีรับมือ เช่น การหาซัพพลายเออร์สำรองการฝึกอบรมพนักงานอย่างต่อเนื่อง ขั้นตอนการวางแผนธุรกิจร้านอาหารศึกษาตลาดและลูกค้าเป้าหมายเลือกประเภทของร้านอาหารที่ต้องการเปิดวิเคราะห์จุดแข็งและจุดอ่อนของตนเองวางงบประมาณและแหล่งเงินทุนออกแบบร้านและระบบการบริหารทดลองเปิดบริการ Soft Opening เพื่อเก็บข้อมูลจริงปรับปรุงและพัฒนาให้สอดคล้องกับความต้องการของลูกค้า